เย้
โอ้โหสวัสดีครับ
โอ้โห พิธีกรชายของเราดับไปเลยทันที
มาคุยกันเองแล้วกันไม่อยู่
อ้าวไม่ไม่ไม่ค่ะ
เธอเธอเธอ
อ่านะฮะคุณโตโน่ครับได้ยินข่าวว่าคุณโตโน่เป็นคนอีสานใช่ไหมครับ
เออใช่ครับ
อ่าผมขอว่าวหน่อยได้ไหมฮะ ผมเอ้ยเอ้ยสอนผมว่าวนิดนึง
ผมพูดไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ
อ่าจริงเหรอฮะ
เออ
ผมอยากว่าวเป็นนะฮะ
อันซีว่าจังไหนนะครับ
เอาสิเอา
อ่า
คือผมเป็นคนขอนแก่น
สิ
แล้วมันวันแกนเด็ก
ครับ ครับแต่มือมือนี้มาอุดร
มื้อนี้คือมื้อนี้คือมื้อกลางวันหรือมื้อมื้อกลางวันหรือมื้ออ๋อไม่ใช่เหรอ
มือมือนี่มือ ไม่ใช่ครับ มือมือนี่คือวันนี้
อ๋อฮะ
วันนี้
ครับผม
อืม
แล้วมีอะไรอีก
เออก็อย่าง อย่างเช่นเออเวลาพี่เจอเวลามีแฟน
ครับ
จะถามแฟนว่ากินข้าวหรือยัง
อ่ากินข้าวหรือยัง
อืม
แล้วก็ลองถามว่ากินข้าวไป
โอ้โห อ่ะ sample ลองดิ
กินเข้าไป
ไม่ใช่กินเข้าไป
แล้วจะกินเข้าไปทำไมไม่เข้าใจ
กินข้าวไป
กินเข่าไป
เออ
ได้ป่ะสำเนียงได้ป่ะ
พอพอได้ครับ
คุณจมูกโด่งอะตัวเธอ ดมมาตัวเองโอ้โหขนาดนั้น
ด้านข้างแบบหน้าใสกิ๊กเลยอ่ะ
เออนะ
ใกล้ๆแบบโอ้โหอิจฉาไหม อ่า เดี๋ยวลงไปโดนตกแล้ว
อ่า อาคุณโตโน่ครับผมเป็นอย่างไรบ้างครับมาเยี่ยมแฟนคลับชาวอุดรในวันนี้
ก็ดีใจมากครับอบอุ่นมากเพราะว่าผมก็คิดว่าเออ
ครับ
วัยรุ่นอุดรก็น่าจะกรี๊ดกราร์ดเออลิศเออ
ค่ะ
เพลงกันหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราดูออกจะ
เออ
เออเถื่อนๆนะครับก็ไม่ไม่รู้ว่าน้องๆเขาก็จะมาให้กำลังใจเราด้วยยังไงขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ย อ่า
เออ
เสียงเบามากเลยนะครับ
อ่ะไหนใครเป็นกำลังใจให้โตโน่ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ อ่า นี่
รู้ไหมครับว่าเวลาเวลาไปไหนแล้วเจออย่างนี้เนี่ยมัน
อ่า
มันปลื้มใจมากแล้วก็รู้สึกว่าที่นี่เหมือนบ้านนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับ
นี่
เอะอะกรีดเอะอะกรีดอย่างเดียวเฮ้ยโตโน่ครับเสื้อเป็นรูครับ
อะไรนะครับ
เสื้อเป็นรูฮะ
มันเป็นกระเป๋าครับ
รูเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมไม่เข้าใจ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรครับเดี๋ยว
ลงเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
อะไรคือดูเยอะครับ
โตโน่ไม่ทันอ่ะ
รูเยอะรูเยอะ
เลยเลย
love you ไง
อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษนะครับจุ๊บ
love you
รูเยอะ
เออ
เออ
อย่าอย่าเอามุกนี้ไปเล่นที่ไหนนะครับ
เก่าแล้วประมาณสิบปีที่แล้วจริงป่ะ
ก็กล้าที่จะเล่นเนาะ
เคยมาอุดรกี่ครั้งแล้วคะ
เออเมื่อสมัย ยังเป็นวัยละอ่อนอยู่นะครับก็
เออไว้ละอ่อนเคยแบบมาเที่ยวเล่น
เออ
ก็เคยมาหลงรักสาวอุดรนะครับ
อุดรธานีบ้างหรือเปล่า นี่
อืม สาวอุดรสวยไหมฮะ
แต่ว่าสุดท้ายก็โดนทิ้งไป
เอาจริง
ใครใครใครมันกล้าทิ้งโตโน่เดอะสตาร์
คือว่าจริงๆเนี่ยหนุ่มขอนแก่นเขาจะรู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงอุดรนี่สวยมาก
อ่า
นี่
เราก็จะชอบมาเที่ยวกับเพื่อน
ผม อ่า
อื ม
แต่ก็ไม่เคยจีบติดสักคน
ผมเอ้ยผมก็โอเคนะผมมาถึงที่นี่ผมก็โอ้ยทำไมสาวอุดรสวยสวยกันทุกคนเลยเห็นไหมฮะ
สวยไหมครับ ก็ดูนั่งอยู่ตรงรถมอไซค์อะไรอย่างเงี้ย
เอาอ่ะ
นี่ คนไหนสวยคะคุณ มีแบบคิ้วแบบฟูแบบชิค
อ่ะ ว่ากันแล้วเดี๋ยวเราพาคุณโตโน่ลงไป
โอเคใช่ใช่
survey ดูรถด้านล่างกันดีกว่าครับ
ได้ได้
ใช่แล้วโอเค
อ่าเรียนเชิญเลยครับ
อ่า
ใครจะถ่ายรูปนะครับผม เรียนเชิญเลยนะครับ